สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมมาทดลอง charge Battery ที่ปั๊มปตท.ที่จังหวัดพังงานะครับ ออกนอกเมืองจังหวัดพังงานิดหนึ่งครับทางที่จะไปกระบี่นะครับถ้าออกจากตัวเมืองพังงามาอยู่ด้านขวามือครับ ผมต้องไปกลับรถนะครับ เพื่อมาเลี้ยวเข้าปั๊มนะครับด้านซ้ายมือครับตอนนี้กลับรถมาแล้วครับ มีตู้ให้ชาร์จอยู่3หัวนะครับเป็น AC 1 หัวแล้วก็ Dc 2 หัวครับ ส่วน AC นั้นนะครับเอาไว้ชาร์จนะครับ เป็น AC Type 2 นะครับคือปลั๊กนี้ต้องเป็น Type 2 ครับ ของผมเปลี่ยนเป็น Type 2 มาเรียบร้อยแล้วครับก็สามารถ ชาร์จได้เลยครับ อันนี้นะครับจะต้องจ่ายผ่านแอป EV Station Plus นะครับ โดยสแกนที่หน้าตู้ได้เลยครับ วันธรรมดานี้นะครับ9โมงเช้าถึง4ทุ่มนะครับยูนิตละ7.50 บาทนะครับส่วนวันหยุด แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์แล้วก็เลยเวลา4ทุ่มจนถึง9โมงเช้านะครับเหลือยูนิตละ4.50 บาทครับ นี่ครับปลั๊กชาร์จตัวเมียที่เราดึงตัวผู้ออกแล้วจะมีลักษณะอย่างนี้ครับ พอเราชาร์จเสร็จนะครับก็จะมีฝาปิดกันน้ำครับ ปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เอา ปลั๊กชาร์จตัวผู้นะไปเสียบเข้าช่อง ตู้ชาร์จ ให้กลับเข้าที่เหมือนเดิมครับก็ถือว่าการชาร์จเสร็จเรียบร้อยครับ เสร็จแล้วนะครับก็ไปแวะทานอาหารที่ปั๊มน้ำมันครับ อาหารที่นี้ถูกครับสั่งอาหาร ครับเป็นข้าวราดแกงราด3อย่างครับ60 บาทนะครับแล้วเขาก็ให้ตักของหวาน ทานได้จนอิ่มครับแต่ห้ามเหลือ ถ้าเหลือจะปรับ20 บาทครับ วันนี้เป็นถั่วเขียวครับ ส่วนน้ำแข็งน้ำบริการฟรีครับ อิ่มแล้วก็เดินทางกลับครับ ออกจากปั๊มน้ำมันนี้นะครับก็เลี้ยวซ้ายนะครับพอเลี้ยวซ้ายเสร็จแล้วจะเป็นสามแยกครับ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปนะครับจะไปภูเก็ตได้ และไปกลับบ้านผมก็ได้ครับแต่ว่าต้องไปอ้อมที่โคกกลอยมาท้ายเหมืองครับ แต่ทีนี้ถ้าเราเลี้ยวขวานะครับผ่านตัวเมืองพังงามานะครับแล้วก็ไปเข้า ทางหลวง หมายเลข4นะครับ ไปเข้า4090นะครับแล้วก็เข้า4240ก็จะใกล้กว่าครับ ผมเลยเลือกใช้เส้นทาง ที่จะเข้าตัวเมืองพังงาแทนที่จะเลี้ยวซ้ายไปทางภูเก็ตครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมครับ ฝากเหมือนเดิมครับ คือฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับและกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปต่อไปและต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ